เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและก็ชุมชนเมืองที่จังหวัดอุดรธานีได้มีการขับเคลื่อนเรื่องของโครงการเขียงเนื้อชุมชนในภาคประชาชน มีการเปิดปฏิบัติการเขียงเนื้อชุมชนคนอุดร เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องของราคางัวตกต่ำเพื่อที่จะสร้างห่วงโซ่อุปทานในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะ โดยนายพิสิทธิ์ชัย อภัยปิยกุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานเปิดปฏิบัติการ Kick Off เขียงเนื้อชุมชนคนอุดร ยู ดี Beef โดยเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านจังหวัดอุดรธานี ในรูปแบบของแฟรนไชส์และก็เป็นหุ้นส่วนธุรกิจจากความร่วมมือของสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุดรธานี ในการรองรับมาตรฐานความปลอดภัยของเนื้องัวสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุดรธานี การต่อยอดสินค้านำมาแปรรูปเป็นสินค้าโอท็อปหอการค้าจังหวัดอุดรธานี การเชื่อมโยงเรื่องของตลาดและการสนับสนุนการท่องเที่ยวในเทศกาลอาหาร เพื่อที่จะนำไปสู่การสร้างซอฟต์พาวเวอร์สำนักงานสหกรณ์จังหวัดอุดรธานีก็ส่งเสริมเรื่องของการจัดตั้งสหกรณ์การเกษตร เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านจังหวัดอุดรธานีจำกัด และกระทั่งสำนักงานกองทุนหมู่บ้านและกชุมชนเมืองแห่งชาติ สาขาเขตหกมีการสนับสนุนขับเคลื่อนการดำเนินงานเขียงเนื้อกองทุนหมู่บ้านจังหวัดอุดรธานี เพื่อที่จะแก้ไขเรื่องของปัญหาราคางัวตกต่ำและก็การปรับราคาเขียงหนา และก็มีการปรับราคาเนื้อหนาเขียงให้ลดลง โดยความร่วมมือจากหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชน สนับสนุนภารกิจเพื่อที่จะสร้างเศรษฐกิจชุมชนของจังหวัดอุดรธานี กระตุ้นการบริโภค การใส่จ่ายภาคครัวเรือน เพื่อให้เขียงเนื้อชุมชนจังหวัดอุดรธานี กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพื่อสร้างมูลค่าทางด้านเศรษฐกิจในอนาคตต่อไป พร้อมทั้งมีการเชิญชวนสำหรับผู้ที่สนใจ อยากจะมาถือหุ้นก็ได้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อหุ้น และก็ หุ้นละ หนึ่งหมื่น บาท ถือได้ หนึ่งพันห้าร้อย หุ้นนะคะ และก็บ่น้อยกว่า สิบห้า ล้านบาท เพื่อที่จะนำมาเอาไปใส่หมุนเวียนในการซื้องัว และก็สร้างคอกกลาง การสร้างโรงฆ่าสัตว์ และก็สร้างโรงงานแปรรูปเนื้อสัตว์ การเฮ็ดการตลาดแบบครบวงจร และก็เป็นการเขาเอิ่นว่าระดมทุนเพื่อให้สมาชิกได้กู้ยืม เอาไปเลี้ยงงัว นอกจากนี้ก็ยังส่งเสริมและก็พัฒนาเกษตรกร ร่วมกับหน่วยงานด้านปศุสัตว์ในพื้นที่ เพื่อที่จะสร้างห่วงโซ่อุปทานในธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการค้าเนื้อสัตว์นั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็น เนื้องัวเนี่ยถือว่าเป็นอาหารที่หลายคนก็อาจจะชื่นชอบ ชื่นอกชื่นใจเพราะว่ามาแปรรูปได้หลากหลายนะคะบ่ว่าจะเป็นช่วงหนึ่งนี่หรือว่าช่วงนี้ก็ได้รับความนิยมเช่นเดียวกันนั่นก็คือซอยจุเนาะ
แม่นค่ะ
แล้วก็จะมีพวกลาบอหยังต่างๆที่เข้ามาสามารถมาเฮ็ดเป็นเมนูที่เป็นตาแซ่บอีหลีเว้าแล้วก็อยากกินคือกันนะคะ
ค่ะ นี่อุดรก็ถือว่าเป็นตัวอย่างต้นแบบของกองทุนหมู่บ้านและก็สหกรณ์ที่เพิ่นเฮ็ดได้เข้มแข็ง พี่น้องเกษตรกรก็มีทางออกทางรอดนะคะเนาะ